ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เป็นวัดสวยงามที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาและไอเย็นของทะเลหมอก บริเวณเนินเขาหมู่บ้านทางแดงเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมายแวะเวียนมาไม่เคยขาดสาย เพื่อไหว้มหาวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่ประดิษฐานเรียงลำดับกันอย่างงดงาม เจดีย์พระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้ มีเอกลักษณ์สีสันแปลกตา ผนังภายนอกและพื้นที่บริเวณรอบเจดีย์ประดับด้วยถ้วยกระเบื้องกระจกหินสีต่างๆ เมื่อกระทบกับแสงแดดจะส่องแสงประกายแวววาววิบระยับ ส่วนบนยอดเจดีย์เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้ประทานมาจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาปรินายก บริเวณใต้ฐานเจดีย์เป็นที่รวบรวมหลักธรรมคำสอน ภาพปริศนาธรรม และเป็นที่ประกอบศาสนกิจของพุทธศาสนิกชน มีเรื่องเล่าว่า ชาวบ้านทางแดงหลายคนเคยเห็นลูกแก้วลอยบนฟ้า ชื่อว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมา และลอยเข้ามาในถ้ำบนยอดเขา จึงเรียกกันต่อๆมาว่าผาซ่อนแก้ว นับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่มีผู้คนมากราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต สนับสนุนโดย Major Cineplex และ Blue Rhythm and Bro